ในการแข่งขันระดับโลกเพื่อพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า Tesla กำลังเตรียมเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นท็อปอย่างโมเดล สอง ซึ่งเป็นรถยนต์ที่จะนิยามใหม่ ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในราคาที่เข้าถึงได้แต่เบื้องหลังคำมั่นสัญญาเรื่องระยะทางวิ่งที่ไกลและราคาที่แข่งขันได้นั้นแบตเตอรี่ต่างหากที่อาจพลิกโฉมวงการครั้งนี้แทนที่จะยึดติดกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิม Tesla กลับเลือกใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่สองแบบคืออลูมิเนียมไอและโซลิดสเตตแบตเตอรี่ทั้งสองรุ่นกำลังได้รับการพัฒนาในห้องปฏิบัติการภายในประเทศของบริษัทเพื่อแก้ไขปัญหาที่คุ้นเคยสี่ประการของรถยนต์ไฟฟ้าได้แก่ระยะทางที่จำกัดการชาร์จที่ช้าความเสี่ยงด้านความปลอดภัยและอายุการใช้งานที่สั้นคำถามไม่ได้อยู่ที่แบตเตอรี่รุ่นใดที่ชาร์จได้เร็วกว่าหรือใช้งานได้นานกว่าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงรุ่นใดที่มอบความปลอดภัยความทนทานและความคุ้มค่าในสภาพการใช้งานจริง ตั้งแต่ความร้อนในทะเลทรายไปจนถึงฤดูหนาวที่หนาวเหน็บอลูมิเนียมไอออนที่มีพฤติกรรมการชาร์จแบบเกือบหยุดนิ่งและวัตถุดิบจำนวนมากจะกลายเป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้จริงสำหรับผู้ขับขี่ส่วนใหญ่หรือไม่หรือโซลิดสเตทที่มีความหนาแน่นของพลังงานสูงเป็นพิเศษอายุการใช้งานยาวนานและความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ที่เกือบเป็นศูนย์จะกลายเป็นอนาคตที่แท้จริงของรถยนต์รุ่นโมเดล สอง หรือไม่ความปลอดภัยอายุการใช้งานต้นทุนการผลิตและการเป็นเจ้าของในชีวิตประจำวันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ตัดสินว่าแบตเตอรี่แบบใดเหมาะสมกับเทสลาที่สุด ในอนาคตหากคุณชอบสิ่งนี้สมัครสมาชิกตอนนี้เพื่อช่วยให้เรามีผู้ติดตามถึง สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารล่าสุดโมเดล สอง จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นอย่างไรเมื่อใช้แบตเตอรี่อลูมิเนียมเทียบกับแบตเตอรี่โซลิดสเตทคาดว่าโมเดล สอง จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่แก้ไขจุดอ่อนทั้งหมดของแบตเตอรี่ลิเธียมแบบดั้งเดิมในปัจจุบัน Tesla กำลังทดลองอย่างเงียบๆในห้องทดลองด้วยตัวเลือกที่น่าสนใจสองแบบได้แก่แบตเตอรี่อลูมิเนียมและแบตเตอรี่โซลิดสเตทก่อนอื่นมาดูกันว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยแก้ปัญหาทั่วไปเกี่ยวกับระยะทางที่จำกัดและการชาร์จที่ช้าในรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอส ในปัจจุบันได้อย่างไรเริ่มต้นด้วยแบตเตอรี่อลูมิเนียมการเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมและโคบอลต์ซึ่งมีราคาแพงหายากและส่วนใหญ่มาจากจีนถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งจะทำให้การผลิตแบตเตอรี่มีราคาถูกลงและรวดเร็วขึ้นบางคนกังวลว่าสิ่งนี้อาจส่งผลต่อระยะทางในการขับขี่อันที่จริงแบตเตอรี่อลูมิเนียมมีความหนาแน่นพลังงานประมาณ สองร้อย วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมซึ่งต่ำกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมที่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมอย่างไรก็ตามการรั่วไหลภายในจากวิศวกรของเทสลาชี้ให้เห็นว่าพวกเขากำลังเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เป็น แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงโดยใช้เทคโนโลยีการซ้อนชั้นหลายชั้นโดยซ้อนเซลล์อลูมิเนียมบางเฉียบขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรแทนที่จะเป็น หนึ่ง มิลลิเมตรตามปกติเพื่อชดเชยช่องว่างความหนาแน่นพลังงานเนื่องจากอลูมิเนียมมีน้ำหนักเบากว่าลิเธียมถึง สามสิบ จึงไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแต่ช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งของโมเดล สอง เป็น สามร้อยแปดสิบ ไมล์ การชาร์จก็รวดเร็วอย่างเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมแบบเดิมอลูมิเนียมสามารถชาร์จได้เร็วกว่าถึง สิบห้า เท่า โดยชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบ ในเวลาเพียง สาม นาที และเต็มภายใน ห้า นาทีดูเหมือนว่าเทสลากำลังพยายามอย่างหนักที่จะเปลี่ยนจากลิเธียมเป็นอลูมิเนียม โดยจะไม่บังคับให้คุณต้องแลกระยะทางวิ่งกับความเร็ว ในทางกลับกัน Tesla กำลังทดสอบแบตเตอรี่ Solid State ที่มีความหนาแน่นพลังงานสูงมากสูงสุดถึง ห้าร้อย วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัมแบตเตอรี่ Solid State มาตรฐาน หกสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยยี่สิบ ไมล์ ซึ่งเร็วกว่ารถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนราคาประหยัดในปัจจุบันถึง สาม เท่าเช่น บี วาย ดี Seagull ซึ่งมีระยะทางเพียงประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง ไมล์ หรือ Hyundai Ioniq ห้า ซึ่งมีระยะทาง สองร้อยเก้าสิบ ไมล์ ความเร็วในการชาร์จก็น่าประทับใจเช่นกัน โดยชาร์จได้ แปดสิบ ไมล์ใน สิบ นาที และชาร์จเต็มภายใน สิบสี่ นาที ซึ่งเร็วกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมในปัจจุบันประมาณ สอง เท่า แบตเตอรี่ Solid State มีขนาดเล็กกว่าแบตเตอรี่ลิเธียม ที่มีความจุเท่ากันถึง สี่สิบถึงห้าสิบ หากไม่มีอิเล็กโทรไลต์ชั้นป้องกัน และระบบระบายความร้อนเพิ่มเติม นอกจากนี้แบตเตอรี่ยังมีน้ำหนักเบากว่า โดยมีน้ำหนักโดยประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมสำหรับแบตเตอรี่อลูมิเนียมเทียบกับ สามร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อการออกแบบของโมเดล สอง พื้นรถสามารถเตี้ยลงกว่ารุ่นโมเดล สาม ได้ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารและพื้นที่วางขาที่กว้างขวางขึ้นนอกจากนี้ รถยนต์ยังตอบสนองได้ดีขึ้น โดยสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาต่ำกว่า สี่ วินาที ด้วยการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในด้านระยะทางและความเร็วในการชาร์จ Tesla จึงสามารถนำเสนอโมเดล สอง สอง เวอร์ชันที่มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ สอง แบบที่แตกต่างกัน เราคาดว่าจะเป็นรุ่นโมเดล สอง รุ่น มาตรฐานที่เน้นการชาร์จเร็วและต้นทุนต่ำสำหรับตลาดในเมืองในสหรัฐอเมริกาและเอเชียและรุ่นโมเดล สอง Performance ที่ใช้แบตเตอรี่แบบ Solid State โดยเน้นที่ระยะทางไกลและประสิทธิภาพสูงสำหรับอเมริกาเหนือและยุโรป แทนที่จะประนีประนอมผู้ซื้อสามารถเลือกรถยนต์ที่ตอบโจทย์ความต้องการในการขับขี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วคุณล่ะ แบตเตอรี่แบบไหนที่เหมาะกับการเดินทางของคุณที่สุด ความคิดเห็นที่ A สำหรับอลูมิเนียม หรือ B สำหรับ Solid State แบ่งปันตัวเลือกของคุณด้านล่าง และอย่าลืมดูวิดีโออื่นๆ ของเราเพื่อสำรวจเทคโนโลยีแบตเตอรี่สุดล้ำที่ Tesla กำลังพัฒนาคุณสามารถสำรวจข้อมูลจำเพาะของแบตเตอรี่อลูมิเนียมทั้งหมดได้ โดยแตะลิงก์วิดีโอบนหน้าจอภายในวิดีโอนี้เราจะเปรียบเทียบตัวเลขกับแบตเตอรี่ลิเธียม ในปัจจุบัน และอธิบายข้อดีข้อเสียในด้านประสิทธิภาพความทนทาน และราคาในรูปแบบแผนภูมิที่เรียบง่ายโมเดล สอง ที่ใช้แบตเตอรี่อลูมิเนียมปลอดภัย และทนทานกว่าแบตเตอรี่ Solid State อย่างไร หลายคนได้แบ่งปันความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้และความเปราะบางของแบตเตอรี่ในวิดีโอก่อนหน้าของเรา ใช่แล้วเราทุกคนต่างรอคอยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างแท้จริงและนั่นคือเหตุผลที่เราต้องพูดถึงข้อจำกัดอันน่าทึ่งของแบตเตอรี่อลูมิเนียมและแบตเตอรี่ Solid State ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาเคมีภายในแบตเตอรี่ ในแบตเตอรี่ลิเธียมอิเล็กโทรไลต์เหลว เอทิลีนคาร์บอเนตอาจเริ่มระเหยที่อุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก องศาฟาเรนไฮต์และปล่อยก๊าซไวไฟออกมา Tesla กำลังพัฒนาโซลูชันอิเล็กโทรไลต์ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นแบตเตอรี่อลูมิเนียมสามารถทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ก่อนที่จะเกิดปฏิกิริยาเดือดเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งสามารถเกิดประกายไฟและบวมตัวได้ที่อุณหภูมิประมาณ สองร้ อยสี่สิบแปดถึงสามร้อยสอง องศาฟาเรนไฮต์เนื่องจากความดันคาร์บอนไดออกไซด์ อลูมิเนียม มีโอกาสติดไฟหรือระเบิดน้อยกว่าถึง เก้าสิบเก้า ในสภาวะเดียวกัน การจำกัดการระเหยของอิเล็กโทรไลต์ยังหมายความว่าแบตเตอรี่อลูมิเนียม จะมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้นมาก โดยสามารถชาร์จได้ สี่พัน ถึง ห้าพัน รอบ ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปี ซึ่งเกือบ สาม เท่าของแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งมีรอบการชาร์จเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ในเวลาประมาณ ห้าถึงหก ปีแบตเตอรี่โซลิดสเตตมีอายุการใช้งานยาวนานกว่านั้นอีก ด้วยอิเล็กโทรไลต์เซรามิกซัลไฟด์แบบแข็งแบตเตอรี่เหล่านี้ จึงสามารถทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง เจ็ดร้อยห้าสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ หมดกังวลเรื่องไฟไหม้และระเบิดได้ หนึ่งร้อย ในกรณีร้ายแรงที่สุด เท่าที่เราจะจินตนาการได้เช่นการชนกันอย่างรุนแรงหรือไฟไหม้โดยรอบ นั่นหมายความว่าเมื่อใช้งานโมเดล สอง ในสภาวะปกติหรือแม้แต่ในสภาพอากาศร้อน จัดอย่างทะเลทรายแอริโซนาที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์ แบตเตอรี่โซลิดสเตตจึงปลอดภัยอย่างแน่นอนในระยะยาว แบตเตอรี่โซลิดสเตตจะไม่มีการระเหย หรือสลายตัวระหว่างรอบการชาร์จ ช่วยลดการสึกหรอทางเคมี และมีอายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่งหมื่น รอบการชาร์จ ซึ่งมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมถึง หก เท่า ข้อดีนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา และเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับผู้ขับขี่ และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่มูลค่าของรถลดลง หลังจากใช้งานไป สามถึงสี่ ปี ประการที่ สาม เจ้าของรถควรคาดหวังอะไรจากการขับขี่ ในชีวิตประจำวันและความทนทานในระยะยาว สเปคต่างๆ ยอดเยี่ยมเมื่ออยู่บนสไลด์ชีวิต ต้องดำเนินต่อไปท่ามกลางการจราจรคลื่นความร้อนและหิมะ การใช้งานในชีวิตประจำวันคือจุดที่สารเคมีเหล่านี้แยกตัวออกจากกัน เริ่มจากสภาพภูมิอากาศ เจลอิเล็กโทรไลต์ของอลูมิเนียมไอสามารถทนความร้อนได้ โดยไม่เกิดการระเหยของความร้อน ดังนั้นการเดินทางบนถนนในฤดูร้อน จึงหมายถึงพลังงานที่ไหลเข้าสู่ระบบระบายความร้อนน้อยลง และไหลเข้าสู่ล้อของคุณมากขึ้น ในฤดูหนาวอลูมิเนียมมีความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยไอออนที่รวดเร็ว ช่วยให้ชาร์จได้รวดเร็วแม้อุณหภูมิจะลดลง ลองนึกถึงการเติมเครื่องดื่มแบบเติมเองที่ร้านกาแฟ แทนที่จะต้องแบกน้ำหนักไว้นานๆ ในที่จอดรถในห้างสรรพสินค้าเคาน์เตอร์แบบโซลิดสเตทที่เจ้าของรู้สึกได้ทันที เสียงน้ำหล่อเย็นเป็นศูนย์ปั๊มและวาล์วน้อยลงและน้ำหนักบรรทุกลดลงในจุดที่สำคัญ นั่นหมายถึงห้องโดยสารที่เงียบขึ้นการเข้าโค้งที่คมชัดขึ้น และการสึกหรอของเบรกน้อยลง เพราะน้ำหนักบรรทุกลดลงทุกไมล์ความกังวลเรื่องความเสื่อมโทรม ความมั่นใจในการขับขี่ที่ สี่พัน ถึง ห้าพัน รอบของอลูมิเนียมหมายความว่าผู้ขับขี่สามารถชาร์จ เร็วได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องดูมาตรวัดสุขภาพที่ลดลง Solid State ผลักดันสิ่งนี้ไปไกลกว่า อายุการใช้งานที่ยาวนานและบวมน้อยที่สุด ทำให้มีช่วงการใช้งานที่ไม่หดตัวอย่างลึกลับในปีที่ สาม คาดว่าข้อความรับประกันจะสะท้อนถึงสิ่งนั้น ช่วงเวลาคุ้มครองของแพ็กเกจที่ยาวนานขึ้น การรับประกันความจุคงเหลือที่สูงขึ้น และข้อยกเว้นข้อกำหนดและเงื่อนไขสำหรับสภาพอากาศหนาวเย็นที่น้อยลงสำหรับการประกันภัยแพ็กเกจที่เย็นกว่าและทนต่อการเจาะทะลุได้มากกว่าจะช่วยลดความถี่ในการเคลมที่รุนแรงเมื่อรวมกับโครงสร้างแบบแยกส่วนสำหรับส่วนการชนที่ดีขึ้นคุณก็จะได้รับการซ่อมแซมที่เร็วขึ้นและค่าตัดจำหน่ายรวมที่น้อยลงพฤติกรรมการชาร์จก็พัฒนาตามไปด้วยอลูมิเนียมไอกระตุ้นให้เกิดนิสัยเหมือนโทรศัพท์จิบบ่อยๆเร็วๆ ห้า นาทีสำหรับเวลาส่งลูกไปโรงเรียนลองทำดูสิ Solid State ช่วยให้ชาร์จน้อยลงขับรถมากขึ้นแพ็คครั้งเดียวลุยงานประจำสัปดาห์ได้ไม่ว่าจะแบบไหนการปรับอุณหภูมิล่วงหน้าอย่างชาญฉลาดและการวางแผนเส้นทางที่คำนึงถึงกระเป๋าสัมภาระจะสำคัญยิ่งกว่าที่เคยซอฟต์แวร์ของ Tesla น่าจะมุ่งเน้นไปที่โปรไฟล์เฉพาะด้านเคมีกราฟแสดงประจุแบบปรับได้การลดอายุตามปฏิทินและการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ที่กำหนดเวลาการตรวจสอบสุขภาพโดยไม่ใช้น้ำยาหล่อเย็นเช่นเดียวกับที่รถยนต์ของคุณใช้สลับยางมูลค่าขายต่อคือจุดที่เจ้าของรถได้ประโยชน์อย่างเงียบๆหากแบตเตอรี่ยังคงใช้งานได้มากกว่า เก้าสิบ หลังจากใช้งานไปหลายปีผู้ซื้อรถมือสองก็จะเลิกกังวลเรื่องแบตเตอรี่ถูกรางวัลลอตเตอรี่และกราฟค่าเสื่อมราคาก็จะคงที่และเมื่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่สิ้นสุดลงทั้งสององค์ประกอบทางเคมีจะทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพคุณสมบัติพลังงานสูงของอลูมิเนียมไอออนเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสำรองไฟที่บ้านและการตัดเสียงรบกวนขณะใช้งานชุดแบตเตอรี่ขนาด หกสิบถึงแปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่เลิกใช้แล้วสามารถส่งพลังงานให้บ้านผ่านช่วงไฟดับและจ่ายไฟให้กับระบบกริดในช่วงมื้อเย็นได้ Solid State ที่มีความเสถียรและความหนาแน่นสูงจะกลายเป็นอุปกรณ์จัดเก็บพลังงานแบบคงที่ขนาดกระทัดรัดสำหรับอพาร์ตเมนต์หรือไมโครกริดเชิงพาณิชย์เมื่อเพิ่มคุณสมบัติ วี สอง เอช หรือ วี สอง จี เข้าไปโมเดล สอง ของคุณจะกลายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าพลังงานเติมพลังให้แคมป์ขายคืนเมื่อราคาพุ่งสูงเปิดตู้เย็นท่ามกลางพายุเสียงดังแรงสั่นสะเทือนความกระด้างของเหลวน้อยลงปั๊มน้อยลงแพ็คเล็กลง Solid State เหนือกว่าความหรูหราความไวต่อราคาและความสะดวกในการชาร์จและใช้งานอลูมิเนียมไอให้ความรู้สึกเป็นมิตรมากขึ้นตั้งแต่วันแรกข่าวดีคือไม่มีประตูผิดบานเคมีทั้งสองอย่างนี้ช่วยลดช่องว่างระหว่างคำมั่นสัญญาของรถยนต์ไฟฟ้ากับอายุการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าสุดท้ายแล้วเลือกรถที่เหมาะกับสไตล์ของคุณไม่ว่าจะเป็นรถสปรินเตอร์ในเมืองที่จิบเครื่องดื่มเร็วหรือรถทัวริงระยะไกลที่เงียบสงบไม่ว่าจะด้วยวิธีใดในที่สุดการเป็นเจ้าของก็เริ่มรู้สึกเหมือนเป็นอนาคตที่เราเคยได้รับสัญญาไว้สี่ต้นทุนและข้อจำกัดด้านอุปทานเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเพิ่มจำนวนเป็นล้านหน่วยแบตเตอรี่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในห้องปฏิบัติการแต่ประสบความสำเร็จในสายการประกอบหากเทสลาต้องการให้โมเดล สอง เข้ามาอยู่ในบ้านจริงภายในปี สองพันยี่สิบหก เส้นโค้งต้นทุน โลจิสติกส์วัสดุ และกระบวนการรีไซเคิลจะต้องสอดคล้องกันอย่างแม่นยำ อลูมิเนียมไอออนดูเหมือนจะเป็นต้นทุนที่ทรงประสิทธิภาพในระยะสั้นด้วยเหตุผลสามประการ ประการแรกวัตถุดิบดิบหาได้ง่ายและมีความเข้มข้นทางภูมิรัฐศาสตร์น้อยกว่าลิเธียมและโคบอลต์ซึ่งหมายความว่าจะเกิดผลกระทบจากภาษีศุลกากรน้อยลงและเส้นทางการขนส่งไปยังโรงงานขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาก็สั้นลงประการที่สองการออกแบบเซลล์สนับสนุนการซ้อนแผ่นฟอยล์บางที่มีปริมาณงานสูง และฮาร์ดแวร์ความปลอดภัยที่ง่ายกว่า เนื่องจากมีการใช้ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวน้อยลง และมีอุปกรณ์ป้องกันอัคคีภัยน้อยลง ดังนั้นค่าใช้จ่ายด้านการลงทุนต่อกิกะวัตต์ชั่วโมง จึงลดลงเร็วขึ้น เมื่อมีการทำซ้ำเครื่องมือแต่ละครั้งประการที่ สาม วิศวกรรมบรรจุภัณฑ์สามารถพึ่งพาการออกแบบโครงสร้างที่พิสูจน์แล้วด้วย สี่พันหกร้อยแปดสิบ เอส ชิ้นส่วนน้อยลง ส่วนประกอบย่อยมีขนาดใหญ่ขึ้นและการเชื่อมต่อที่เป็นมิตรกับหุ่นยนต์ เมื่อนำสิ่งเหล่านี้มารวมกัน คุณจะเห็นรายการวัสดุแบบแพ็คที่มีแนวโน้มลดลงทุกไตรมาส เมื่อปริมาณการผลิตเพิ่มขึ้นแปลว่ารถยนต์ราคาถูกกว่าที่ยังคงราคาถูกเมื่อการผลิตเพิ่มขึ้น Solid State เล่นเกมที่แตกต่างออกไปใช่ความหนาแน่นของพลังงานคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่สายการผลิตในช่วงแรกจำเป็นต้องมีการจัดการเฉพาะสำหรับอิเล็กโทรไลต์เซรามิก หรือพอลิเมอร์ห้องที่แห้งเป็นพิเศษ และการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดยิ่งขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการลัดวงจรที่เกิดจากเดนไดรต์นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่มันคือภาษีระยะเวลา ข้อดี เมื่อผลผลิตเพิ่มขึ้นคุณสามารถลดขนาดโครงตัวถังลดมวลระบายความร้อน และเพิ่มพื้นที่ภายในโดยไม่ต้องเสียระยะทาง สิ่งนี้เปิดทางให้เซลล์ราคาแพงถูกชดเชยด้วยแพลตฟอร์มรถยนต์ที่ถูกกว่าชิ้นส่วนปั๊มน้อย ลงภาระโครงสร้างการชนที่ลดลงเนื่องจากตัวถังเบากว่า และต้นทุนการขนส่งต่อไมล์ของระยะทางที่ขนส่งลดลงกล่าวอีก นัยหนึ่ง Solid State สามารถคืนทุนได้ในแง่ของการประหยัด ในระดับยานพาหนะหากปริมาณการขนส่งสูงเพียงพอ แล้วความเสี่ยงด้านวัสดุล่ะ อลูมิเนียมได้รับประโยชน์จากการกลั่นภายในประเทศ และวงจรเศษโลหะโรงงานปั๊มขึ้นรูปทุกแห่ง จะกลายเป็นวัตถุดิบแอโนดในอนาคต ในทางตรงกันข้ามกระบวนการผลิตลิเธียม ต้องพึ่งพาเหมืองแร่น้ำเกลือหรือหินแข็งและกำลังการแปลงที่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ Solid State ช่วยให้คุณใช้มวลที่ใช้งานต่อไมล์น้อยลงด้วยความหนาแน่น ทำให้น้ำหนักรวมที่ต้องการต่อรถหนึ่งล้านคันสามารถมาบรรจบกันได้จริง กากโจ๊กเกอร์สามารถนำไปรีไซเคิลได้เคมีอลูมิเนียม ไอออนเข้ากันได้อย่างลงตัวกับการฟื้นตัวแบบวงปิด การแยกวัสดุที่สะอาดกระบวนการที่ใช้อุณหภูมิต่ำกว่า และมูลค่าเศษ วัสดุที่สูง ช่วยรักษามูลค่าในระบบไว้ได้ ของแข็งแบบ Solid State ต้องการสายการผลิตใหม่สำหรับการย่อยและคัดแยก แต่กลับให้ผลตอบแทนเป็นวัสดุแคโทดบริสุทธิ์พิเศษที่คุ้มค่าแก่การนำกลับมาใช้ใหม่ ดังนั้น หากคุณต้องการสติกเกอร์ราคา สองหมื่น ดอลลาร์ และความเร็วที่เพิ่มขึ้นอลูมิเนียมไอคือตัวเลือกที่ดีที่สุด หากคุณต้องการแพลตฟอร์มที่เล็กที่สุดเบาที่สุด พร้อมพื้นที่ห้องโดยสารระดับพรีเมียม และระยะการเดินทางไกลในระยะยาว Solid State คือตัวเลือกที่ดีที่สุด เทสลาวางแผนอย่างชาญฉลาด เปิดตัวด้วยอลูมิเนียมเพื่อปลดล็อกปริมาณและการเรียนรู้จากนั้นค่อยเปลี่ยนเป็น Solid State ซึ่งข้อได้เปรียบด้านสมรรถนะและบรรจุภัณฑ์จะช่วยพลิกโฉมต้นทุนรวมของรถยนต์ใคร พร้อมสำหรับโมเดล สอง ปี สองพันยี่สิบหก แบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนกำลังจะกลายเป็นความก้าวหน้าที่น่าตื่นเต้นที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Tesla Model สอง ใกล้จะเปิดตัว การอัปเดตล่าสุดในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดเผยว่า Tesla กำลังพัฒนาเทคโนโลยีนี้ ในห้องปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาของตนเอง และร่วมมือกับ Graphene Manufacturing Group เพื่อสร้างโหนดกราฟีนที่มีโครงสร้างรังผึ้งนาโนเพื่อเพิ่มความหนาแน่นพลังงานของแบตเตอรี่ Tesla วางแผนที่จะกลั่นอลูมิเนียมของตนเอง และขยายการผลิตเซลล์ที่จิกนูเวเด โดยคาดว่าจะสามารถผลิตได้ในปริมาณมากภายในเวลาเพียง สี่ถึงหก เดือน เนื่องจากรัฐเนวาดาและรัฐยูทาห์มีอลูมิเนียมประมาณ เจ็ด ล้านตัน บริษัทจึงมีวัตถุดิบมากเกินพอสำหรับการผลิตรถยนต์โมเดล สอง จำนวน สามถึงสี่ ล้านคัน ด้วยการเปลี่ยนไปใช้ห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศ บริษัทกำลังอยู่ในเส้นทางที่จะลดต้นทุนบรรจุภัณฑ์จากแบตเตอรี่ลิเธียมราคา เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในปัจจุบันให้เหลือเพียงกว่า สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ ต่อคันด้วยเหตุนี้แบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนโมเดล สอง จึงอาจวางจำหน่ายได้เร็วที่สุดในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีราคาอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหักส่วนลดหรือสิทธิประโยชน์ใดๆ เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนที่เกือบจะพร้อมใช้งานแล้ว แบตเตอรี่โซลิดสเตตยังคงเผชิญกับความท้าทายมากกว่า และจะต้องใช้เวลานานกว่าก่อนที่จะผลิตจำนวนมาก ต้นแบบในปัจจุบันยังคงมีราคาเกือบ สอง เท่าของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไปสำหรับการลงทุนอย่างหนัก ในอุปกรณ์เฉพาะทางและสายการผลิต แม้ว่าโตโยต้าและผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจีนบางรายจะประกาศความก้าวหน้าในการวิจัย Solid State แต่ก็ยังไม่มีผู้ผลิตรายใดที่สามารถนำไปจำหน่ายเชิงพาณิชย์ได้เนื่องจากต้นทุนที่สูงลิ่วอย่างไรก็ตาม Tesla กำลังใช้ประโยชน์จากสายการผลิตอิเล็กโทรดแห้ง สี่พันหกร้อยแปดสิบ อย่างเงียบๆเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่การผลิต Solid State ได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น ด้วยการสนับสนุนจาก QuantumScape และ Panasonic แผนงานของ Tesla ชี้ให้เห็นว่าการผลิตจำนวนมากอาจใช้เวลาเพียง สิบสองถึงสิบสี่ เดือน โดยใช้ลิเธียมบริสุทธิ์ที่โรงงานในเนวาดาและโรงงานแห่งใหม่ ที่กำลังก่อสร้างในรัฐเท็กซัส นั่นหมายความว่าภายในต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด Tesla อาจเริ่มผลิตแบตเตอรี่ Solid State ในปริมาณมาก โดยต้นทุนลดลงเหลือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งลดลง ยี่สิบเก้า จากราคาปัจจุบันที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมง หลังจากนั้น Tesla Model สอง ที่ติดตั้งแบตเตอรี่ Solid State อาจวางจำหน่ายให้กับลูกค้าได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าจะมีปริมาณที่จำกัดกว่ารุ่นอลูมิเนียมก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นการชาร์จเร็วปานสายฟ้าแลบของอลูมิเนียมและราคาที่ถูกกว่า หรือระยะการใช้งานที่ไกลสุดขั้วและความปลอดภัยที่เหนือชั้นของ Solid State Model สอง กำลังจะเปลี่ยนสิ่งที่เราคาดหวังจากรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดคำถามที่แท้จริงคือคุณมองเห็นอนาคตแบบไหนที่คุณขับ แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์และกดไลค์ให้เราหากคุณชอบการวิเคราะห์นี้ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า